เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาพ้อกันอีกเทื่อเนาะค่ะ ในคลิป อ่าปลูกต้นไม้เนาะค่ะ มื้อนี้เราสิมาปลูก ต้นอะโวคาโดนะคะ อันนี้ซื้อมาเป็นกิ่งอ่าทาบกิ่งนะคะ อะโวคาโดพันธุ์ อิหยังบุล่ะจำชื่อบ่ได้ <laughs> แล้วจะมาปลูกกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ เป็น วันที่ วันที่สิบ นะ วันที่แปด <laughs> ลงมือลงเว้นเนาะ วันที่แปดเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคมเนาะค่ะแปดกรกฎาคมเราสิเป็น มื้อที่เราปลูกต้นหมากอะโวคาโดนะคะ อ่ะ อันนี้เราปาดนะคะ ปาดถุงนะคะ ปาดถุงออก หลุมนี้เราขุดไว้แล้วเนาะ หลุมพอดี หลุมพอดีนี่แหละเนาะ
ขอเชิญนะครับยกระดับวักมือเรียกท่านบริการของเรากันได้เลยนะครับหน่วยบริการซ่อมนาฬิกาเปลี่ยนถ่านนาฬิกาเปลี่ยนถ่านเครื่องคิดเลขมีทางรีโมทและก็ได้นำเอานาฬิกาใหม่มาจำหน่ายขายกับท่านในราคาเป็นกันเองในราคาที่สุดครับวันนี้ที่ต้องการอยากจะได้นาฬิกาใหม่ก็
อืม
ยกระดับความรู้บริการของเรากันได้เลยนะครับ บริการซ่อมนาฬิกา นาฬิกา การ รี ก็จำหน่ายขายนาฬิกา ได้ความบริการแล้ว ต้องการซ่อมนาฬิกา
ขุดหลุมฝังขุดถมดินแล้วเนาะค่ะเนาะ ดินเรียบร้อย เดี๋ยวเอาน้ำมาลดก่อน น้ำก็ไม่ได้เตรียมไว้ เห็นไหม เห็นไหม ปลูกแล้วก็รดน้ำเนาะค่ะ มันดินมันซุ่มอยู่แล้วไม่ต้องหดหลายก็ได้เนาะ พอดีปลูกยามฝน อ่าโอเคค่ะ เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้านะคะ